รถเก๋ง
ค่ะรถเก๋งใส่ข้างใน
ได้ครับ
ที่ถอยสูบมาเลยเดี๋ยวถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายรูป
ได้
รถเก๋งไม่น่าจะใส่กล่องได้หรอกพี่ มีคนนั่งข้างหลังไหม ไม่มีหรอ กี่อันมาคนเดียว
มาคนเดียวได้สบายค่ะข้างลังหนึ่ง
ได้ได้ ใส่ใส่ใส่ด้านอย่างนี้นะ
ทางยาว
ค่ะทางเป็นทางลายยาว
มัด มัดของเอาเอาของขึ้นเอาวางค่ะค่ะ
ลายลายลายขวางลายขวาง ลายขวางค่ะเอานี้ขึ้น
ค่ะ เอามัดมัดเชือกผูกขึ้นแล้วก็ผูกต้นด้วย
เอานี้ขึ้นก่อน ค่ะเอานี้อันนี้อันนี้พันพัน
ค่ะ
พันเชือกพัน แปดสองสิบหก เจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบ อันนี้รอบสี่นะคะรอบสี่รอบห้าเกือบไล่กันทัน รอบหนึ่งถึงสี่ลองเอาไปเทียบกันสิพี่เรืองพี่เรืองลองเอาไปตั้งข้างๆกันดิ นี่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  เออ ดูโคนดูโคน เห็นไหมฮะ
คนใกล้เคียงกันแล้ว
โอ้ใกล้เคียง
อันนี้ใบพุ่งกว่าเฉย
พุ่งกว่าสูงกว่า
คนใกล้
โอเคสลับกันก็ได้นะ
ขอให้แข็งแรง
<laughs> เนอะ แข็งแรงค่ะแข็งแรงโคนใหญ่ๆอวบๆรอบสี่รอบห้าอันนี้แพงกว่านะพี่
ใช่ไหม
พี่รู้เปล่าอันนี้แพงกว่านะ ของพี่นั้นเท่าไหร่
สองสาม
สองสาม
เออเออ
อันนี้สองห้า
ของเขาสองห้านะคะ
อ๋อเหรอ
รถเล็กกว่านี้สองสี่ เล็กกว่าแพงกว่านะคะ
มากันรอบเดียว
รุ่นพี่รุ่นสุดท้ายอ่ะ
อ่ะ
รุ่นสี่อ่ะ
ค่ะรุ่นสุดท้าย
อ๋อรอบสี่ได้รอบสาม
สองสองสามรุ่นสุดท้าย
ค่ะ
สาม
เนี่ย
ท้าย
อันนี้สองห้านะคะ ของพี่เนี่ยสองสาม สองสามนี่ขายสามพันห้าแล้วนะคะ
อ๋อ ใช่อยู่ต้นประมาณนี้
ประมาณนี้สองพันห้า
ค่ะ ตอนนี้ยังยังยังไม่ได้สามพันห้าสามพันห้ารุ่นนี้ ตอนนี้สี่พันก็ได้แล้วเนี่ย
มีบางส่วนนะ
โอ้บางสวน บางสวนบางบางสวนสามพันห้ามีอยู่ค่ะรุ่นนี้ใช่ไหมที่
รุ่น
ใช่
เขาขายกัน
รุ่นนี้ต้องห้า
สามสามพันห้าของเขาน่ะเล็กกว่าของเรา นะเล็กกว่าของเรา
ผมซื้อต้นเล็กมาหน่อยเดียวก็สองพันสามนะครับ
ใช่ใช่ต้นน้อง
ไม่ได้ฝากเลี้ยงด้วยมีอยู่สามใบ
ถากไปถากไปน้อย
ในแคปซูลนะ
เงินสามใบ
ในแคปซูลเลยครับตัวนี้ไม่ได้เลย
ค่ะ
อันนี้แบบยาวกว่าเยอะ
เนี่ยเนี่ยสอง
สูงกว่ายาวกว่าเยอะเลย
<coughs> มันมันมันแล้วแต่รุ่นที่นำเข้ามาจองรุ่นไหนก็ได้รุ่นนั้นนะคะ
บอก
อันนี้คือรุ่นสี่
ภาพต้องรอ
มันยังเล็กกว่ารุ่นที่รุ่นห้าที่เข้ามาอีกที่ผมซื้อไว้ที่นู่นน่ะที่พิจิตรนะครับ
ใช่ไหมคะ
ผมลองซื้อไว้
อ๋อเล็กกว่า
ไม่ค่อยโตด้วย
อ๋อ
บาฮีเหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าแท้ไม่แท้ด้วย แต่นั่นคือซื้อก่อนที่จะเจอคุณอีทอีกที
นี่คำคำยืนยันเนาะ
ใช่ครับ
คำยืนยัน
ยืนยันครับชัวร์
นะคะ
ในร่าง
ไม่งั้นไม่ไม่มาไกลถึงที่นี่เลยครับ
<laughs> จากไหนคะนี่
มาจากพิจิตรครับผม
พี่จิตรนะคะโอ้เกือบเกือบได้รอหกโมงเย็นนะ <laughs> ถ้าเข้ากรุงเทพกันไปเมื่อเช้านี่กำลังจะไปชนกัน
อ๋อเหรอ
ค่ะไปจังหวัดชนกลับนู่นแหละมืดเลย แต่ได้เจอ เหมือนตอนตอนนี้ต้องใช้คำพี่เน็กแล้วนะโชคดีที่คุณโทรติดนะ <laughs> ก็ต้องใช้ว่าโชคดีที่คุณมาเจอ <coughs> นะคะเนี่ยความสูงอันนี้รอบรอบห้านะคะ
ถ้าไม่เห็นสักทีเมื่อเช้าไม่ไม่ไม่กลับ มาเลย
<laughs>
ออกปุ๊บขับมาเลย
ต้นนี้
สวยเนี่ยสวยสวยมากพี่เชฟ เนี่ยถ้าพี่เลือกต้นนะคะ ถ้าพี่ไปซื้อที่อื่น อันนี้ให้เป็นความรู้เลยนะคะว่า คุณต้องดูเชฟอย่างนี้ การปลูกต้องแบบนี้เลยเห็นไหมคะ ไม่ถมโคนนะคะ ถ้าเป็นที่อื่นจะถมโคนจะถมประมาณนี้เลยนะคะแต่ของเรานี่จะไม่ถมโคนนะ
หมายความว่าไงคะ
คือตรง
โคน นี่โคน นี่พี่ดูทรงนะคะ มันเชฟมันจะออก เวลาต้น
อันนี้คือหมายความว่าดินที่เรา อันนี้แค่แค่นี้แค่นี้เนาะ
ใช่ค่ะ
เสมอแค่ดิน
ใช่ค่ะ
อ
เดิม
แค่นี้เสมอแค่ดินเดิมแค่นี้นะคะ
๋อ ไม่ให้เกินนี้
เราไม่ให้เกินนี้ แล้วมันจะโตขึ้นมันจะโตอย่างสวยงาม แต่ถ้าเป็นที่อื่นนะคะเขาถมคอเลยพอถมคอปุ๊บเนี่ยมันก็ไปปลูกแล้วก็ไม่โตไม่โต
มันมันรัดนะมันดินมันมัน
มันรัดค่ะมันรัด คือพืชชนิดนี้ต้องต้องเข้าใจว่ามันเป็นต้นแบบไหน
สองพันห้า
นะคะ อ่า วันนี้นะกำไรนะคะ เนี่ยใครเข้ามารอบเนี้ย
สองพันห้า
ใครใครใครเข้ามาดู YouTube รอบนี้กำไรนะคะ
อินทผลัม
ต้นสองพันปากเลี้ยงห้าร้อย
<laughs> นะคะ เดี๋ยวมีใครมีใครกำลังดูอยู่นี่ตกได้ตกใจ ไม่ต้องห่วงนะคะ พี่แดงสวยๆพอกันเลย ไม่ต้องห่วงเลย พี่แดงกลัวไม่สวย
ไม่สวยไม่ได้ออกครับจากบ้านนี้ครับ
เออไม่ได้สวยไม่ได้ออก
ต้องแบบนี้หมด
จะคัดไว้คัดไว้เห็นไหมคะ ที่ไม่สวยจะคัดแยกออกแยกออก
ต้องแบบ
นะคะเนี่ย
มัน
โคนสวยๆนะคะ โคนสวยๆไปสวยๆเลย
มันคล้ายๆมะพร้าวมะพร้าวตะโกนใหญ่ก็สวย
ใช่ค่ะ ต้องเป็นโคนต้องดูโคนสวยๆ นะคะ
ไม่ได้
มีมีทุกที่ มีทุกเพียง
อันนี้น้ำค้างเวลาน้ำค้างไม่ได้ไม่ใช่ปัญหา นะคะ ไม่ใช่ปัญหา
เนี่ยถ้าผมว่าผมจะอย่างนี้แหละ
ค่ะ
ผมจะค่อยๆ
ใช้ถ้าไม่ต้องการให้มันเป็นเลยนะคะ
ค่อยๆ
เดียวครับ
ใช้ copper นะคะใช้ copper ฉีดอาทิตย์ละครั้งนะใช้ copper ฉีด
ไม่
ตัดไปแล้ว
copper ฉีด
เพราะว่าปีนี้เชื้อรารากเน่ามัน
น้ำอินทผลัมสิบขวดนะของพี่ค่ะ
ก็เดี๋ยวผ่านมาก็จะมาแวะซื้อ
ค่ะ สวยเห็นไหมคะ สวยสวย นะคะ
เราลงเราไม่ต้องตัดลงตัดรากอะไรใช่ไหมครับ
ห้ามตัดเด็ดขาด
ค่ะ ห้ามตัดเด็ดขาดเลย ห้ามตัดเด็ดขาดเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูแชร์เข้าไปในกลุ่มกัน
เช็คแล้วใช่ไหมคะ
ใหญ่จริงๆอ่ะ
นะคะ ในพี่ใหม่ นะคะ มาใหม่มาใหม่นะคะเนี่ยนะคะ ทุกต้นนะสวยงามนะคะ แล้วถูกด้วยเนี่ย จองตั้งแต่ จองตั้งแต่ราคาเท่าไหร่ครับพี่
เอ่อพันสองพันสามฝากเลี้ยง
สอง สองพันสามฝากเลี้ยงนะคะ ราคาสองพันสามฝากเลี้ยงนะคะ คุณพี่จองไว้
ใช่
หลาย ๆ คนที่บอก แล้วผมจะแน่ใจได้ยังไงว่าผมจะได้ต้นเพราะเงินผมอยู่กับคุณอีตั้งปีหนึ่ง
แต่เราแต่เราเชื่อใจเนาะเพราะว่าเรา
นะคะเชื่อใจ
เราเคยผ่านแล้วเราเห็นแล้วเราก็ดูติดตามในคลิป
ค่ะ
ยูทูบตลอด เราก็รู้ว่าเออคนนี้เป็นคนจริงใจ
ค่ะขอบคุณค่ะ เพราะถ้าเราถ้าเราแบบว่ามีปัญหาในเรื่องการเงินปุ๊บจบเลยค่ะ เส้นทางเส้นทางการค้าจบแค่นั้น
ใช่
นะคะ เรากินยาวๆนะคะ เรากินยาวๆแต่บางคนบอกว่าให้อีเชื่อใจลูกค้าหน่อย เอาต้นไปปลูกก่อนแล้วเก็บเงินทีหลัง
อ๋อ
นะคะ หนูเคยแล้วนะคะ โดนเข้าไปเป็นล้านเลย ระดับรัฐมนตรีด้วยนะ อดีตอดีต
อะไรก็ไม่ได้เนาะ
อดีต
เพราะเราค้าขายเนาะเราก็ต้องใช้
ค่ะ เอาไปปลูกเสร็จเดี๋ยวเก็บเงินพอปลูกเสร็จแล้วเงินไม่มาค่ะ อ่าให้เซ็นรับเงินด้วยนะ ให้เซ็นให้เซ็นว่าได้รับเงินเรียบร้อยแล้วด้วย <laughs> ใช่ไหมพี่นาย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คนนี้ต้องเป็นนะคะนี่เดี๋ยวต้นหาย
แล้วต้นหาย
แล้วรับใช้ตลอดชีวิต
โอ้โห นี่ดูแบบว่าขึ้นรถเก๋งเลย
อ่า ขึ้นเลยขึ้นเลยเอารถเก๋งมารับ โหดร้ายมากเลยปกติมารถเก๋งมาไม่ให้อะเนี่ย เอารถเก๋งมานี่ไม่ให้อะเนี่ย
นี่ดีเป็นตัวใหญ่ครับ
แคมรี่
ถ้าเป็นตัวอื่นไม่ได้เลย
โอ้
ตัวนี้มันกว้างมาก
ได้ไหม
ตัวนี้ได้กว้าง
ได้ไหมได้ไหม
โอ้ยไอ้
ป้าตองเอาไปด้วยเลย
คนนี้ก็ได้มั้ง
แบบดูสิเนี่ยลูกน้องนี่เราทุ่มทุนสร้างขนาดไหน <laughs> ทุ่มทุนสร้างมากเลยเนี่ยดูดิ
นอนใส่เลย
นอนใส่เลย ได้ไหมคะ
ได้จ้ะโอ้โห
อ่า โอ้ไปแคมรี่นะคะพอสเกิล นะคะ อีกสี่อีกสี่ต้นอันนี้อันนี้เท่าไหร่เท่าไหร่นะ
นะสี่ต้นค่ะ นี่ค่ะ
สี่สี่ต้นสี่ต้นต้องใส่ถุงค่ะใส่ถุงละมัดแล้วก็วาง ฮะ
เทปเก้าอ่ะ นี่ผมมีผ้าไทยอยู่ไปให้ลงเทปเก้า
เจ็บเก้าพัน มันใส่ได้อีกไหม พอได้อยู่ไม่ได้สูง
ใส่ถุงได้ครับ
ใส่ถุงดีกว่า ใส่ถุงแล้ววาง
การลมดีนะเพราะว่ากลัวใบ
ค่ะ
ไปที่สวยแล้วไปโดน <laughs> ใบแตก
เอาเอาต้องเอาสแลนพันนะคะพี่มีสแลนไหม
เออมีมีไม่ทราบ
แต่เรียนไม่ไม่ไม่มีครับ
ต้องต้องเอาสแลนค่ะได้ช้ำช้ำหมดค่ะต้องเอาเอาสแลนอ้อมอีกทีเอาขึ้นไปตั้งเสร็จแล้วสแลนอ้อมตัวเขาอีกทีนึง
มีไหมครับอยู่นี่
อ้อมอ้อมอ้อมตัวเนี้ยเหรอใช่อ้อม
อ้อมอ้อมต้นไม้อะอ้อมต้นไม้อีกที
อืม นี่ใบมันจะแตก
ใบใบ
เอาไปที่ไหนเนี่ย
ลมลมพัดแล้วลมตีความร้อนค่ะ
ไปอุดร ไกลอยู่
ไกลค่ะไกล
ไกล ต้อง
แล้วสแลน
ถ้าคุมถ้าถ้าคุมไปหมด มันจะโสม
มันร้อน
ร้อน ถ้าผ้าใบคุมมัน
ไม่ได้ค่ะผ้าใบ เฉาพอดีสุกต้มเลย นะคะ ต้องสแลน
มีสแลนไหมครับอยู่นี่พอได้ไหมมีไหมเอาเหลือ
ไม่ไม่มีค่ะ ไปหมด ทุกรอบเลยบริจาคทุกรอบหมดแล้ว
เจ๊โทษนะคะ
เออของเรามีอยู่เนี่ยเรามีสแลนอยู่
ค่ะ
มีมีไหมเนี่ย
เอาสแลนมาพอดีเลย
อ่าเอาสแลน
ได้ได้พอเอาขึ้นไปแล้วจะได้คุม
เออดีอยู่จ้ะ
ใช่ คุมคุมรอบต้น
เอามามาจับนี่นะ
พอดีเลย
คุมรอบต้น
เราขนมาจากกรุงเทพไง
เอาใส่สี่แล้วก็มัดมัดมัด
คุณถามเนี่ยมันเอาติดก็ได้นี่
มัด
แล้วเกียรติว่าจับคอ
จับคอไก่ จับคือคอไก่แถเนาะ
รับรองว่าไม่หักคอ จับแล้วก็จมดาก
<laughs> จับแล้วก็จมดากแน่ อันนี้สมัยสมัยที่เลี้ยงแรกๆนะยังเลี้ยงไม่เก่ง อันนี้ก็ถือว่าใหญ่กว่าเมื่อปีที่แล้วอยู่ <laughs> คือสาเหตุคือวางแล้วโยกย้าย เลี้ยงเหมือนกันทุกอย่างเลยแต่ว่า พอวางลงไปแล้วโยกย้ายย้ายไปนู่นย้ายไปนี่ คราวนี้มารู้อีกทีหนึ่งทางแลบบอกว่าเวลารากมันกำลังจะเดินแล้วคุณขยับ มันก็ขาดหมด ก็เลยไม่ขยับเลยค่ะ จะขยับทีเดียวคือตอนย้ายตอนนี้ เอาไปปุ๊บพี่ต้องเอาไปปลูกเลยนะ ถ้าพี่จะอนุบาลต่อพี่ต้องรออีกหกเดือน นะคะ ในการเคลื่อนย้ายในการขยับรากอ่า อันนี้กำไรนะกำไรนะใครได้ฟังตรงนี้กำไรเลยนะ ในการขยับพืชแต่ละครั้ง คุณจะปลูกอีกครั้งหนึ่งก็คือหกเดือนนั่นคือรากมันมันเริ่มบวมแล้ว แล้วก็ ไปจัดการคือไม่ได้ อันนั้นอ่ะสแลนนั้นโอ้การข้างนอกเหรอ การข้างนอกมีสแลนสแลนอันนั้นมันโมเมนต์สแลนนั่นมันพลาสติก ให้หาสแลน ดูเลยค่ะเนี่ยทุ่มทุนสร้างขนาดเลย นะคะ ต้องกดติดตามไว้นะคะ กดติดตามไว้ เด็กเสิร์ฟน้ำขอน้ำหน่อยค่ะ
แต่ถ้าแต่ถ้าเขามั่นใจ ดู ดูถ้ามันไม่ใช่ก็คือ
ขอน้ำหน่อย
ถ้าถ้ามันใช่ว่าเป็นรอบนั้นก็คือปล่อยได้เขาจะมีรายการ
เอากระเปียวน้ำมาให้แม่หน่อยสิครับ น้ำไม่เป็นที่ผมเนี่ย
ขับรถจากสระเพลงมา จะมาถึงเนี่ย จะหลับสองรอบแล้วอะ ทำไมหลับง่ายอะว่านอนสอนง่ายขนาดเนี้ย
ครับอินทผลัมถ้าเปียวน้ำอินทผลัมพี่เขาล่ะ
สิบขวดครับ
น้ำอินทผลัมสิบขวดใช่ไหม
คนที่บ้าน
แถมแถมขวดนึงแถมขวดนึง
คนที่บ้านฝากซื้อ
ใช่ไหมคะ อร่อยไหมวันประชุม
อร่อยมากครับ
อ่าคือคั้นมาไม่ได้แต่งเติมอะไรเลย
อร่อยมากเลยมีแต่คนบอกว่าอร่อย
อยากจะ ใช่ไหม เอาน้ำพริกด้วยนะแจกน้ำพริกด้วยนะ
มีน้ำพริกไหมคะ
น้ำพริกน้ำพริก ใครมารับต้นช่วงนี้จะได้น้ำพริกนะคะ คะ
แถมกี่กันคะพิเศษ
สองอันสามอันสี่อัน
ขอบคุณครับ
ค่ะ
สุดยอด
เขาบอกว่าแถมเนี่ยคนเขาบอกว่าถ้าแถมเยอะผมไปจะเหลือเหรอ <laughs>
ผมไปอะผมยังไม่เคยได้ได้ทานเลย
สั่งได้ทางไหน สั่งได้ทางนี้เลยค่ะ สั่งมาทางนี้เลย สั่งมาทาง YouTube ทาง Facebook ถ้าทาง YouTube นะคะ ให้ฝากเบอร์โทรไว้นะคะ หรือฝาก ไอ ดี ไลน์ ไว้ หรือฝากชื่อเฟซไว้นะคะ ฝากชื่อเฟซไว้ ฝาก ไอ ดี ไลน์ ไว้ ฝากเบอร์โทรไว้นะคะ เดี๋ยวอีโทรกลับ สัญญาว่าจะโทรกลับนะคะ อาจจะนานนิดนึง เมื่อก่อนเนี่ยฝากมาทาง YouTube อิทไม่ค่อยได้ดูนะคะ เมลนี่ไม่ต้องพูดถึงเราไม่เคยเปิดเลย เปิดไม่เป็น เดี๋ยวนี้เริ่มเป็นแล้วนะคะ เริ่มเป็นแล้ว เริ่มเล่นโซเชียลเป็นแล้ว นะบางคนบอกคุณอีทนานตอบนะคะ พิมพ์
อยู่หน้าตะพันก่อนนะ
เปิดเจอพิมพ์ได้ก็บุญแล้ว <laughs> คนไม่เก่งไอทีอ่ะ เด็กฝึกอ่ะ อายุมากแล้วด้วยอ่ะ สมองมันก็ซ่าเด้อ ต้นไม้ต้นไม้ที่รักที่สุดเลยคือกล้วยไม้ อยากจะทำสวนกล้วยไม้หนูอะชอบ ดอกมันออกแล้วมันนาน คิดว่าเมื่อไหร่เขาจะมาบ้ากล้วยไม้กับเราเนาะเมื่อไหร่กล้วยไม้จะเวียนมา
วันนี้ไม้ด่างอย่างเวียนกำลังฮิต
ไม้ไม้ด่าง เอาเอามาเอามาติดกันสองต้นล้มนะต้องสี่ต้น มันเหลือเศษสองใช่ไหม เศษสองเอาใส่ถุงแล้วก็มัดไปแล้วต้องอุ้มไป ถ้ารถถ้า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 รถเต็มก็ หนูเคยให้อ่ะเอาต้นใส่รถไปนะคนกับรถไฟ <laughs> คนให้ขับรถไฟเอาต้นไปงั้นไม่ให้เอาไป ดูดิในเลี้ยงอย่างดีน่ะพอไปถึงปุ๊บช้ำหมดอ่ะ เป็นบทเรียนเลย คือขอบคุณค่ะ
ได้มาเลย ยาวมายาวมา
มันไม่ใช่สแลนพี่มันเป็นพลาสติกมันจะได้เหรอ
มันไม่ได้เซฟ
เออถ้ากลางถ้าถ้ากลางลม
อ๋ออันนี้คะแนน
สแลนไหมพี่สแลน อ่า เอาต้นเข้าไปแล้วก็ล้อมล้อมพอแล้วอันนั้นสแลนข้างบนไม่ต้องไม่ต้องการ
ค่ะคุณวรพล
ค่ะลูก
พันห้าใช่ไหมคะห้าหมื่นสลิปอยู่กับป้าอีทเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
สลิปการโอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวเข้าไปเช็คก่อน อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเช็คยอดแป๊บหนึ่ง
ราคา
ไปนะ
เดี๋ยวลงเช็คยอดเดี๋ยวลงเช็คยอดได้แป๊บนึง
อินทผลัมค่ะ ยี่สิบขวด
ค่ะ
พอเพิ่มอีก
ขอเพิ่ม ขอเพิ่มอีกสิบ ค่ะ
จะได้พอดีตาม
โอเคค่ะ อันนู้นไปพอละลายแล้วต้องดื่มเลยนะคะ ห้ามค้างเพราะว่า
มันไม่ทันละลายครับ
เพราะเราไม่ <laughs> ไม่ทันละลายเพราะ
ผมเหยียบไปประมาณสี่ชั่วโมงตอนมา
พอดีแหละเนาะละลายพอดี
น่าจะใกล้ๆ
นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาไลฟ์ต่อนะคะ เดี๋ยว ไอ ดี ไลน์ อ่าคุณน้ำหน้าคะเดี๋ยวอีทติดต่อไปนะคะเดี๋ยวอีทมาไลฟ์ต่อขอเช็คเอกสารแป๊บหนึ่งค่ะ
นะคะอันนี้น้ำเปล่า น้ำเปล่าน้ำแข็ง น้ำเปล่าเป็นน้ำ